เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้มีการรายงานโดยทางด้านของผบตรมีการสั่งการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เฝ้าระวังเรื่องของข้อมูลต่างๆแล้วก็เรื่องของกระบวนการในการตรวจสอบข้อมูลโดยเฉพาะมีการส่งเรื่องส่งพยานหลักฐานให้กับตม.จังหวัดภูเก็ตในการขอเพิกถอนการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรไทยหรือว่าให้วีซ่ากับนายเดวิด
เรื่องที่ภูเก็ตก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับกรณีที่จากฝรั่งเนี่ยไปเตะคุณหมอที่ชายหาดภูเก็ตนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็เอาป้ายเนี่ยของเทศบาลตำบลป่าคลอกนะครับให้ไปรื้อถอนบันไดเนี่ยไปติดไว้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะภายในสามสิบวัน
เพราะมันเป็นล้ำพื้นที่ของชายหาด
ใช่ปรากฏว่าป้ายเนี่ยเมื่อวานนี้นักข่าวไปเนี่ยป้ายมันหายไป
ใช่
นะแต่ป้ายหายไม่มีปัญหาครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าเช้าวันนี้ครับตอน เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าของโครงการที่ดูแลวิลล่าดังกล่าวนั้นเนี่ยเอารถแมคโครพร้อมคนงานทำการรื้อถอนบันไดและทางเดินที่ทำด้วยไม้อีกจุดแล้วนะฮะหลังถูกคำสั่งให้รื้อถอนภายในสามสิบวันนะฮะ นี่ บันไดตรงนี้แหละ
อืม
นะบันไดที่มีปัญหาซึ่ง
ที่เป็นล้ำพื้นที่
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานั้นกลายเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่
ค่ะ
นะตอนนี้เขาไปรื้อแล้วนี่เมื่อเช้า
คือก็รื้อตามที่ได้มีคำสั่ง
มีคำสั่ง นะหรือตามมีคำสั่ง
ภายในสามสิบวัน
แต่ว่าตอนนี้มีรายงานข่าวนะครับน้องม้วยพี่ต้นคุณผู้ชมว่าจะมีการถอนวีซ่านะฮะ เจ้า
เดวิดเดวิด
เจ้าฝรั่งคนนี้แหละ
นายเดวิดคนนี้
อืม
อืม
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกว่าชาวภูเก็ตก็ทนไม่ได้เพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกพฤติกรรมที่เกิดขึ้นของนายเดวิดเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีทั้งการข่มขู่หรือว่าอย่างเจ้าของอาคารพาณิชย์เนี่ยที่เคยที่จะให้นายเดวิดเช่าจะเข้าไปขอซ่อมแซมเรื่องของแอร์ก็กลายเป็นว่านายเดวิดเนี่ยไปข่มขู่บอกว่านี่จะแจ้งข้อหาบุกรุกนะประเด็นพฤติกรรมต่างๆคนก็เลยกังวลใจเพราะว่าวันที่สิบสามมีนาคมนี้วีซ่าของนายเดวิดเนี่ยจะหมดอายุก็กังวลว่าแล้วหลังจากนี้ไปเนี่ยจะมีการต่อวีซ่าหรือไม่เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้มีการรายงานโดยทางด้านของผบตรมีการสั่งการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เฝ้าระวังเรื่องของข้อมูลต่างๆแล้วก็เรื่องของกระบวนการในการตรวจสอบข้อมูลโดยเฉพาะมีการส่งเรื่องส่งพยานหลักฐานให้กับตม.จังหวัดภูเก็ตในการขอเพิกถอนการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรไทยหรือว่าให้วีซ่ากับนายเดวิดก็คงจะต้องรอดูว่ากรรมการเนี่ยจะมีการพิจารณาอย่างไรคราวนี้ไปดูหน่อยว่าการกระทำของนายเดวิดนี้นะจะเป็นเหตุให้มีการเพิกถอนวีซ่าหรือว่าติดแบล็คลิสต์ได้หรือไม่ สำคัญคือต้องไปดูเรื่องของข้อกฎหมายมันมีตัวพรบคนเข้าเมืองนะก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดเผยว่าถ้ามีคนต่างด้าวเข้ามากระทำความผิดในประเทศไทยตามมาตราสิบสองอนุเจ็ดก็สามารถขอเพิกถอนวีซ่าได้มีมาตราห้าสิบสามเพิ่มเติมนะคะว่าคนต่างด้าวที่มาอยู่ในราชอาณาจักรถ้าต่อมาภายหลังเนี่ยปรากฏว่ามีการกระทำความผิดในราชอาณาจักรหรือมีเหตุผลอันควรในการเพิกถอนอนุญาตให้เข้ามาราชอาณาจักรอย่างเช่นมีพฤติการที่เชื่อว่าเป็นบุคคลที่เป็นภัยต่อสังคม หรือมีพฤติการที่น่าเชื่อว่าเข้ามาเพื่อค้าประเวณีค้าหญิงหรือเด็กค้ายาเสพติดหรือรัฐมนตรีไม่อนุญาตให้เข้ามาในราชอาณาจักรหรือแม้กระทั่งไม่แสดงฐานะการเงินตามระเบียบที่คณะกรรมการกำหนดหรือเป็นผู้เคยได้รับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาของไทยหรือผู้ที่ไม่สามารถประกอบหาเลี้ยงชีพตัวเองได้ถ้าเข้าเกณฑ์ห้าข้ออย่างใดอย่างหนึ่งนี้บุคคลนี้จะมีลักษณะที่เป็นบุคคลต้องห้ามตามพรบคนเข้าเมืองสามารถที่จะมีการเพิกถอนไม่ให้บุคคลดังกล่าวนี้อยู่ในราชอาณาจักรได้ส่วนขั้นตอนเนี่ยคงจะต้องให้คณะกรรมการต่างๆทำความเห็นต่อที่ประชุมว่าจะถอนวีซ่านะต้องมีการเสนอต่อผู้บังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองก่อนแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยจึงจะมีการดำเนินการในการถอนวีซ่าคนต่างด้าวหรือคนที่มาอยู่ที่ประเทศไทยราชอาณาจักรแล้วมีการกระทำความผิดนั่นเอง
ครับ
อันนี้ก็ต้องรอดูเพราะว่ามันก็จากกรณีทำร้ายคนไทยเนี่ยมันก็ไปเรื่องของการตรวจสอบเส้นทางการเงิน เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีหลายเพจออกมาให้ให้ข้อมูลเนี่ยว่าก่อนที่นายเดวิดเนี่ยจะมาอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ได้ร่ำรวยขนาดนี้จะเปิดมูลนิธิอนุรักษ์ช้างไทยมีเงินบริจาคเนี่ยจะสามารถไปเช่าพูลวิลล่าในราคาหลักล้านบาทต่อเดือนได้อย่างไร
อืม
เมื่อวานนี้เนี่ยคุณวัชระเพชรทองเนี่ยนะคะ
ฮะ
อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ก็ เดินหน้านะเพื่อจะยื่นหนังสือในการตรวจสอบเส้นทางการเงิน
ครับ
ของนายเดวิดนี่แหละ
พี่แจ็คพี่แจ็คพี่แจ็คแกไปยื่นปปง
ค่ะ
คุณฉัตรชัยพรหมเลิศประธานปปงคุณเทพสุบวรโชติดาราเลขาธิการปปงให้ตรวจสอบเส้นทาง คือพี่แจ็คเนี่ยอธิบายชัดนะว่า หมอทานดาวที่ถูกเตะเนี่ย
ค่ะ
ตาเดวิดเนี่ยจริงๆชื่อไม่ใช่ชื่อเดวิดนะชื่ออูฟอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
อ่า อ่า
นึกว่าเป็นคนจีน อันเนี้ยเป็นพฤติการการหยามหมิ่นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างยิ่งผิดกฎปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนอย่างแรงแล้วยิ่งมีข้อเท็จจริงว่านายเดวิดเป็นเจ้าของปางช้างในภูเก็ตแล้วเช่าช้างมาประกอบธุรกิจศูนย์อนุรักษ์ช้างในนามบริษัท Elephant Sanctuary Park ภูเก็ตแต่มีช้างจริงๆของตัวเองแค่
เชือกเดียว
ตัวเดียว
ตัวเดียว
เชือกเดียวอะอย่างที่ว่า
ใช่ อีกสิบสามนี่เป็นเช่ามา
ไปเช่ามาจนทำให้มีการบริจาคเงินหากินกับช้างซึ่งเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทยแล้วก็มีปัญญาไปเช่าวิลล่าเดือนละล้านบาทได้อะเออพี่แจ็คก็เลยบอกว่าอยากให้เลขาธิการปปงตรวจสอบนี้ว่าเดวิดเนี่ยมีพฤติการเกี่ยวข้องกับความผิดฐานฉ้อโกงอ้างยี่องค์กรอาชญากรรมข้ามชาติหรือทรัพยากรธรรมชาติกฎหมายอื่นใดอีกหรือไม่และตรวจสอบดูว่าเดวิดผิดกฎหมายข้อใดถ้ามีปปงดำเนินการยึดหรืออายัดทรัพย์สินและดำเนินคดีฐานอาญาฐานฟอกเงินตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินและอีกข้อหนึ่งพี่แจ็คบอกตำรวจสองคนที่เข้าไปโดยที่ไม่ได้เป็นตำรวจท้องที่สองคนแรกที่เข้าไปอ่ะแล้วพยายามไปขู่
ใช่ อืม
หมอทานดาวที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
ตกลงใครส่งเข้าไป
อืม
อืม
ผบตรคุณคุณบอกซิว่าสองคนนี้มาจากหน่วยไหนใครส่งเข้าไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติควรจะต้องอบรมเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งประเทศด้วยนะให้เห็นถึงศักดิ์ศรีคนไทยมากกว่าต่างชาติด้วยเออนี่จะไปพบผบตรนะ
อืม ค่ะ
ครับ
แต่เรื่องยกเลิกวีซ่าข้อหนึ่งก็ตกแล้วน้องมุ้ย
ใช่ไง
ข้อหนึ่งอะไรนะคุณสมบัติอะไรนะ
คือก็บอกว่ามีพฤติการที่น่าเชื่อว่าเป็นบุคคลที่เป็นภัยต่อสังคม
โอ้โหชัดแล้วอะ
เนี่ยคือการกระทำแค่ทำร้ายร่างกายคนไทยเนี่ย
ครับ
ก็ผิดแล้ว
แล้วก็สิ่งที่อีกประเด็นหนึ่งที่คนตั้งคำถามเนี่ยว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาเป็นสัปดาห์แล้วนะ
อ่ะ
เอ๊ะ ที่ภูเก็ตเนี่ยสสเนี่ยมันเป็นของพรรคก้าวไกลหมดเลยใช่ไหม
สามคนเลย
ค่ะ ใช่
หายไปไหน
อืม
อืม
ทำไมไม่ take action เรื่องนี้เลยปกติเนี่ยถ้าเรื่องแบบนี้ที่เรื่องเป็นประเด็นในสังคมเนี่ย
ค่ะ
ก้าวไกลไม่พลาดอยู่แล้ว
อืม
ปรากฏว่าเมื่อวานออกมานะเฉลิมพงษ์แสงดีสสภูเก็ตพรรคก้าวไกลเชิญตัวแทนจากกรมปศุสัตว์กรมป่าไม้กรมอุทยานตำรวจจากสภ.เชิงทะเลไปตรวจสอบปางช้างฮะที่ตั้งของ พื้นที่ตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตของนายเดวิดนี่แหละนะครับไปตรวจสอบว่าทำถูกต้องหรือไม่อะไรอย่างไรเมื่อวานก็ไปตรวจสอบแล้ว
ได้เขา
ฮะ
นะฮะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวไปดูว่าเอกสารเนี่ยมันถูกต้องไหม คือไปลุกล้ำในพื้นที่อุทยานหรือเปล่า
ครับ
เออคือ
ก็นั่นแหละก็ไปไปทำหน้าที่แล้ว
ถูก
ใช่
หลังจากที่มีคนถามหามาตั้งนานเอ๊ะสสภูเก็ตหายไปไหน
คืออย่างนี้นะคุณผู้ชมแยกก่อนผมรู้ว่าคุณผู้ชมลึกเบื้องลึกเบื้องหลังแหละ
ครับ
มีการเอาภาพพ่อของหมอคนที่ถูกเตะ
อ่า
ว่าเขาไปแสดงความคิดเห็นทางการเมืองอย่างไร
ครับ
ชูกี่นิ้วอะไรยังไง
ค่ะ
ทีละเรื่องก่อน ศักดิ์ศรีของคนไทยต้องมาก่อน
ครับ
อันนี้อันนี้เราต้องมันก็เหมือนเหตุการณ์ซอยสิบเอ็ดที่ผ่านมานั่นแหละใช่ไหม
ถูก มันคือ มันคือ
ยามศึกเรารบ
เออ
ยามสงบเราค่อยรบกันเองก็ได้เ
ครับ
อ่ะ
ออศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเราที่เป็นเจ้าของประเทศต้องมาก่อน
อืม
แล้วที่มันแสบกว่านั้นคือเจ้าของประเทศที่อยู่กับฝรั่งคนนี้ยังดูถูกคนไทยด้วยกันด้วย
อืม
ส่วนเรื่องราวความโหนกระแสโหนแสงหิวเหวอะไรของสสหรือฝ่ายการเมืองเนี่ยมันมาอยู่แล้ว
อ่า
หรือจุดยืนทางการเมืองของเขาเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ค่ะ
ครับ
แต่ตอนนี้ผิดกฎหมาย
ใช่
เช่าช้างไหม
อืม
ฟอกเงินไหมพฤติกรรมข่มขู่ไหมไอ้รุกล้ำพื้นที่นี่ซวยเจ้าของวิลล่าไปนะ
ลุกล้ำพื้นที่ไหม อ่า ถูกใช่
ครับ
ซวยไปนะ
ก็ตั้งแต่บันไดแล้วอ่ะ
เออนะฮะอ่ะอันนี้ทีละเรื่องนะครับ
อ่า
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ